ครับสวัสดีครับปีเตอร์เหน่งครับ มื้อนี้ มากินบักส้มอยู่ข้างหนองครับ บักยมครับกินบักยมแซ่บ
เออ ไปหยังนั่น สร้างบรรยากาศเตี้ย
ครับผม มามา กินบักยมครับ กินบักยมครับออกออกอากาศอยู่ ออกอากาศอยู่ครับ
กินแล้วก็อย่าลงไปล้างในสางเด้อมันสีเน่าน้ำนั่น
<laughs> บัดนั้นบัดนั้นที่เจ้าลงไปอั่น อันเอ่อทั้งสบู่ทั้งแชมพูมันก็เน่าคือกันตัว
มึงเข้าใจคำว่าเศษอาหารบ่ นึกว่าน้ำมันสีเน่า
โอ้บัดที่เจ้าอั่นทั้งลงไปอาบไปแช่ทั้งสบู่ทั้งแชมพูตัวมันก็เน่าคือกันตัวข่อยยังบ่ว่า
เอาบักกันนี่แม่มึงเข้าใจคำว่าเศษอาหารบ่น้ำมันสีเน่า
บัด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 ที่เจ้าลงไปอาบลงไปแช่อันเด้ทั้งฟองสบู่ทั้งแชมพูไหมครับพี่น้องเบิ่งทั้งฟองสบู่ทั้งอันแชมพูน้ำมันก็เน่าคือกันเออเราก็บ่ว่าอันนี้ของอันมาว่าแต่ผมไหมครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่นี่เราก็ลงไปคือกัน
มึงเข้าใจคำว่าเศษอาหารบ่
เออก็เข้าใจอยู่ มันก็เน่าคือกันตัวเจ้าลงไป
เดี๋ยว เดี๋ยวมึงเจอกู
อัน เบิ่งครับพี่น้องอัน อันอันของของเราลงแช่คือกันครับเราก็ลงแช่เด้น้ำมันก็เน่าคือกันผมก็ยังบ่ว่าเราเราอาบน้ำเราลงไปเบิดตัวทั้งสบู่ทั้งแชมพูภาษาผมซำเนี่ย เราก็ว่าผมเด้ว่าผมมันเบิ่งเลยพี่น้องเรา
มึงเข้าใจคำว่าเศษอาหารบ่มึงเข้าใจบ่บัก ภาคมึง
เป็นไงน้องพร้อมไปมื้อนี้เฮา
ทำอะไรไปได้ปะเนี่ย
โอ้ไปกาฬสินธุ์แล้ว
อ๋อไปวันนี้มีเงินแล้ว
โอ้ย ไปหาดอกเกดเด้
ไปก็ไปพี่สัน
เนาะไปไปตัวเฮาขึ้นรถขึ้นรถ รถมึงฮอดอยู่บ่นี่กาฬสินธุ์นี่
ไปไป อาจจะหวดมั้ง
จับดีเด้อไปเลยนี่
เลย
ไปตัวเฮากาฬสินธุ์ฮะ
จะสิไปได้ลูกพี่
ผมไปกาฬสินธุ์ครับ
อยู่ทางเดียวกัน
ไปมึงทุกข่อยบ่ล่ะ
ไปครับ
เอาไปขึ้นรถดูพี่ ไปแล้วเจ้าสิให้ทุกข่อยไปส่งไสล่ะ
เป็นโรงยางตลาดครับ แมงหนีหนีหนีลงไปบ่ได้หรอกเสียเวลาวะ
โอ้มันเสียเวลาทุกผมนี่ลูกพี่ เดี๋ยวเจ้าสิไปกาฬสินธุ์อยู่บ่
แม่นครับ อ่ะขึ้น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 
ไป แต่ว่าเจ้าสิให้ทุกข่อยไปส่งลงไสล่ะ
ลงยางตลาดแล้วครับ มันไปน้ำกันไม่ได้หรอกพี่ไปลงลงลง
มันก็เสียเวลาทุกผมตัวลูกพี่ ตกลงเจ้าสิไปไสนี่ไปกาฬสินธุ์บ่นี่
แม่นครับ
ขึ้นขึ้นนึงกันขึ้นขึ้น แล้วตกลงเจ้าสิให้ข่อยไปส่งลงไสนี่
ยามตลาดแล้ว มันคงไปบ่ได้กันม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 ันคงไปบ่ได้กันลูกพี่ไปไปลงลงลง
เจ้าทั้งสิไปกาฬสินธุ์นำทุกข่อยทั้งสิให้ทุกข่อยพาจอดย่างตลาดอีกมันก็เสียเวลาทุกข่อยตัวลูกพี่ เจ้าถ้าไปรถคันอื่นรถเด้อทุกข่อยไปก่อน จับดีลูกน้อง โอ้
ครับไปครับ
ลืมถอนเกียร์ โอ้
ไปกันนะเฮ้ยยางตลาด
เฮ้ยหนีหนีหนี
โคตรแม่งเอ้ยกว่าสิไปกาฬสินธุ์ไปลงอำเภอยางตลาด บ่แม่นให้สูพากูไปยางตลาดซุมบ่ได้หนังสือ
傲气傲笑万重浪，热血热胜红日光，胆是铁骨是精钢，胸襟百千丈，眼光万里长，誓奋发自强，做好汉，做个好汉子，每天要自强，热血男子，热胜红日光。